เดี๋ยวเรามาดูปั๊มน้ำกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นปั๊มน้ำของ Mitsu E-Car Mitsu E-Car ปี 1992 ถึง 1996 นะคะ เครื่อง 4G92 หัวฉีดนะคะ number 7 47 นะคะ number เขานะคะ เป็นของ GMB นะคะ ตัวนี้ GMB แท้นะคะ ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันค่ะ แกะเพื่อรีวิวโดยเฉพาะเลยนะคะ ยังไม่ได้แกะ เขาจะมีน็อตนะคะน็อตมาให้ตัวหนึ่งนะคะ6 มิลค่ะ6หรือ8เดี๋ยวว่าดูก่อนน่าจะ6นะคะ8 มิลค่ะน็อต8 มิลนะคะ แล้วก็ในกล่องจะมีประเก็นนะคะ ประเก็นปั๊มน้ำค่ะ นี่นะคะ ก็จะตีนะคะ GMB Japan นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเก่านะคะ แต่สินค้าใหม่นะคะ ยังอยู่ในซีลอย่างที่เห็นนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ถ้าไม่มั่นใจเราก็ต้องถอดมาเทียบนะคะ ถ้าจะเอาชัวร์ๆให้เหมือนหน้าร้านเลยก็คือเราต้อง ถอดออกมาเทียบเลยนะคะ